สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนค่ะ พี่น้อง Nookao สุผู้สุคนเนาะ พี่น้องมื้อนี้ Nookao พาพี่น้องมาเปลี่ยนเมนูค่ะ ก็เป็นหมกปลาคือเก่าล่ะค่ะ แต่ว่า Nookao ก็จะเฮ็ดแบบไทยๆจักหน่อยหนึ่งค่ะ ใส่กะทิพร้อมเนาะ รอบนี้เราใส่พริกแกงค่ะ ใส่กะทิแล้วก็ อ่า พริกแกงเผ็ดเนาะ แล้วก็เป็นไข่ค่ะพี่น้องที่ Nookao ใส่ค่ะ สีเพิ่นก็พอกินอยู่เดะพี่น้อง อืม ขาดบ่ได้ค่ะ คนเคยเฮ็ดอาหารอีสานค่ะ ก็จะใส่ผักอี อ่า ผักชีลาวคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ผักชีลาวแล้วก็พริกโดดโรยหน้าเนาะ <laughs> ลองเฮ็ดกินเป็นครั้งแรกค่ะ Nookao บ่เคยเฮ็ดกินดอกค่ะพี่น้อง ส่วนใบตองก็เป็นใบตองเทียมค่ะ เป็นใบตองเทียมเนาะ Nookao ก็ใส่ฟอยล์ค่ะ เพราะเพราะว่าใบตองอยู่นี่บ่มีเนาะ หายากค่ะ บ่คือบ้านเราเด้พี่น้องเอ้ย เคยซื้ออยู่รอบหนึ่งค่ะ ได้ประมาณจักห้าหกแผ่นนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าแพงเป็นตาหน่ายค่ะ Nookao ก็เลย เออ แพงหลายเราก็บ่กล้าซื้อเนาะพี่น้องเนาะ อืม ห่อเข้าไปค่ะ ห่อเข้าไป ถ้าได้ใบตองมาหมกนี่ก็จะหอมห่วยๆนะพี่น้อง หอมใบตองค่ะ ส่วนปลาเราก็เหลือประมาณถังหนึ่งค่ะ Nookao บ่ทันได้มีเวลาเฮ็ดเนาะ Nookao ก็เอาไว้อยู่ข้างนอกค่ะ แต่ว่าคงจะบ่มีปัญหาแนวใดดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่า อ่า อยู่ข้างนอกหนาวซะเหลือเกินค่ะ ตอนนี้ก็ติดลบประมาณเจ็ดองศาค่ะ หนาวอากาศเย็นเย็นค่ะพี่น้อง ได้หลายหมกอยู่ค่ะ ก็จะเริ่มเฮ็ดหมกน้อยจักหน่อยหนึ่งเนาะ โรยผักชีลาวไปค่ะ น่ากินอยู่เด้พี่น้อง อืม เฮ็ดครั้งแรกค่ะ ลองเฮ็ดกะทิเบิ่งเนาะ Nookao ก็บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยหรอกค่ะพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ เบิ่งใน YouTube ค่ะ เอ้า ดัดแปลงเจ้าของพร้อมเนาะ ผักชีลาวใส่ คนเคยมักน่ะค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็จะเอาใส่ตู้อบค่ะ หลังจากใส่ตู้อบแล้วเราก็จะมาเบิ่งนำกันค่ะว่าเป็นตากินบ่น้อหลังจากที่สุกแล้วเนาะ หมกสุดท้ายค่ะพี่น้อง หมกสุดท้ายค่ะ เรียบร้อย สุกแล้วค่ะพี่น้องสุกแล้ววันนี้ Nookao จะพาพี่น้องมาเปิดมึงหมกหนึ่งเนาะ มาเบิ่งนำกันค่ะเป็นแบบใดเนาะแทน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  ว้าวน่ากินอยู่พี่น้องน่ากินอยู่ มาเด้อจ้า คลิปนี้ Nookao ก็จะไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันค่ะมื้อนี้ บ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าค่ะ